เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ มือที่ได้รับการเจิม ข้อพระคำหลัก ลูกา บทที่สี่ข้อที่สี่สิบ สี่สิบ พอตะวันยอแสง ใครที่มีคนเจ็บเป็นโรคต่างๆ ก็พามาหาพระองค์ พระองค์วางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคนให้หายจากโรค อ่านพระคัมภีร์ สองพงกษัตริย์ บทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สิบเอ็ด เมื่อท่านทั้งสองยังเดินสนทนากันต่อไป ดูสิ รถรบเพลิงคันหนึ่งและพวกม้าเพลิงได้แยกเขาทั้งสองออกจากกัน และเอลียาได้ขึ้นไปสวรรค์โดยพายุ สิบสอง เอลีชาเห็น และร้องว่า พ่อของข้า พ่อของข้า รถรบแห่งอิสราเอล และทหารม้าประจำรถ และท่านก็ไม่ได้เห็นเอลียาอีกเลยแล้วท่านจับเสื้อของตนฉีกออกเป็นสองท่อน สิบสาม เอลีชาก็หยิบเสื้อคลุมของเอลียา ที่ตกลงมาจากเอลียานั้น และกลับไปยืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดน สิบสี่ แล้วท่านก็เอาเสื้อคลุมของเอลียาที่ตกลงมานั้น ฟาดลงที่น้ำ กล่าวว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเอลียาสถิตที่ใดและเมื่อท่านฟาดลงที่น้ำ น้ำก็แยกออกไปสองข้าง และเอลีชาก็เดินข้ามไป เนื้อหา เมื่อท่านเห็นผู้รับใช้พระเจ้าวางมือบนคนป่วย และพวกเขาก็หายจากโรค นั่นเป็นเพราะมือเหล่านั้นสัมผัสกับไฟของพระเจ้า มือธรรมดาจะได้รับการเจิมเมื่อสัมผัสกับไฟของพระเจ้า ในอพยพบทที่สี่ เมื่อโมเสสโยนไม้เท้าของเขาลงบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงู พระเจ้าทรงขอให้เขาจับหางงูขึ้นมา ขณะที่โมเสสก้มตัวเพื่อหยิบงูขึ้นมา มือของเขาเองก็แตะกับพื้นดินที่ไฟได้สัมผัสด้วย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มือของเขาจึงกลายเป็นมือที่ได้รับการเจิม ในการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันนี้ รถรบเพลิงจากสวรรค์มารับเอลียาต่อหน้าเอลีชา เอลียาโยนเสื้อคลุมให้เอลีชาเป็นการส่งมอบหน้าที่ เอลีชาหยิบเสื้อคลุมนั้นจากพื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่รถรบสวรรค์วิ่งผ่าน มือของเขาได้รับการเจิมแล้ว เขานำเสื้อนั้นฟาดที่ที่แม่น้ำจอร์แดน น้ำก็แยกออกเหมือนที่เอลียาทำได้ ฤทธิเดชของพระเจ้าทำให้สิ่งธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษ ในยอห์น บทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง ขณะพระองค์เสด็จไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด สอง พวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์ ใครทำบาป คนนี้หรือพ่อแม่ของเขา เขาถึงเกิดมาตาบอด สาม พระเยซูตรัสตอบว่า ไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา สี่ เราต้องทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามา ห้า ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลก เราก็เป็นความสว่างของโลก หก เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ดิน แล้วทรงเอาน้ำลายนั้นทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนตาบอด เจ็ด แล้วตรัสสั่งเขาว่า จงไปล้างโคลนออกในสระซิโลอัม ซิโลอัมแปลว่า ใช้ไป เขาจึงไปล้างแล้วกลับมาก็มองเห็น พระเยซูทรงเห็นชายคนหนึ่งที่ตาบอดตั้งแต่กำเนิด พระองค์ทรงบ้วนน้ำลายลงบนพื้น ทำโคลนจากดิน แล้วเจิมตาของชายตาบอดคนนั้น โคลนธรรมดาได้รับการเจิมเพราะบุคคลที่สัมผัสมัน ลูกที่รัก คุณก็ทำปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน มือของท่านจะได้รับการเจิมได้ แต่ก่อนอื่น มือของท่านจะต้องเป็นมือที่บริสุทธิ์ สดุดี บทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สองถึงสาม สอง เพราะพระองค์เองทรงตั้งแผ่นดินไว้บนมหาสมุทร และทรงสถาปนามันไว้เหนือน้ำลึก สาม ผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระยาเวห์ และผู้ใดจะยืนอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ กล่าวย้ำว่าเฉพาะผู้ที่มีมืออันบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้า ซึ่งพวกเขาสามารถสัมผัสไฟของพระเจ้าได้ มือของท่านบริสุทธิ์หรือไม่ ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดชำระล้างข้าพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระองค์ และเจิมมือของข้าพระองค์ในวันนี้ ในนามของพระเยซู อาเมน